มันก็น่าจะลงเพราะว่าทาง เดี๋ยวจะลงเชือกมากเขาจะแบกไปยืนขึ้นน้ำมันจะคนก็ไปตก แต่แค่น้ำไหลลงมันลงไม่อยู่ ไหนไหนของเอาไปขึ้นบอกไอ้พ่อมันบอกไป เดี๋ยวลงมา
เดี๋ยวเชิญท่านนายผู้ว่ามอบน้ำดื่ม
ที่ไม่ใช่น้ำของเราอยู่ไหน พอลงไปไอ้พวกอะไรนะ กาแฟอะไรเลย มันอยู่อย่างนี้แล้ว มียักษ์ เอาพี่น้องถือ เออนี่แต่ละหลัง เอาลังมาเนี่ยเอาลังมาตั้งนี้ อวยออก ท่านปภถือด้วยครับท่านปภ ครับตอนนี้สำหรับการที่น้ำผมได้ก็สู้นะ เอาไปสัมผัสได้ไหม
50 50เยอะนี่
ทางนั้นมันจะได้กินบ่นี่
ไป
มาจากทางพื้นที่จังหวัดอุดรนะครับ ทางกุมภาวาปีนะครับ ก็มาผ่านแถว มีสองร่องนะครับอันนี้ก็คือแถวอำเภอจังหวัดอำเภอสมเด็จนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามา อันนี้ก็คือตัว เรายังส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบริษัทลำปาวนะครับแล้วก็รักษาระบบนิเวศเพื่อ โอ้ยเวลาไม่ได้ ในบ้านในบริเวณบ้านพักจะจัดเลี้ยงตรงนั้นนะ เป็นสถานที่ที่เป็นกฎหมายที่เขาอนุญาต
ตรงไหนวะเนี่ย
ของผมก็มีตรง อะไรนะ
ถ้าคนทำแล้วทำให้เห็นคนต่อไปเขาก็ยังไม่กล้าออกมากินก็ใช่
ก็นี่ผมบอกร้านบอก
นี่คือมันตื้นเขื่อนแต่
ตื้นเขินไหมคือความจำเป็นที่ต้องใช้น้ำก็มีเยอะขึ้น
พื้นที่ตอนนี้ยังไง
พื้นที่ของปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ณตอนนี้สามารถที่จะการันตีได้ว่า ในฤดูฝนนี้เราสามารถที่จะส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรได้มันขึ้นจีนมันขึ้นญี่ปุ่นมันไกลเกิน
เปลี่ยนทิศทาง
ไม่มันไม่ได้เปลี่ยนปกติมันขึ้นบนอยู่แล้ว109 ล้าน ก็มากกว่าปีที่แล้วระบายในพื้นที่มีฝนตกอยู่แล้ว เราก็จะส่งไปไม่เต็มที่เพราะว่าในพื้นที่มีฝน
ทุ่ง ก็ได้อานิสงส์
ทุ่งก็ใช้น้ำได้ตลอดครับ
ไม่ใช่น้ำไม่จะทุ่งหรอกทุ่งก็ในส่วนที่ผม สำคัญจะเป็น แต่พันน้ำเป็นของเทศบาลลำคลองใช่ไหมที่ดูแล น้ำ
แต่ประสานกันอยู่ดีอยู่ ผู้นำเขาโอเค
แล้วตรงไหน
ต่อกัน มันควรจะมี
แล้วจะไปทุ่นตรงนั้นมันล่มหมด
มันปรับสภาพตามพื้นที่
ไม่ใช่สึกหรอ